สวัสดีครับ 9PK Channel ผมจะคุยเรื่อง Black Myth Wukong ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะติดตามชมคลิปแรกคลิปปัจจุบันนะ ช่วงนี้อาจจะมีคนสงสัยนะว่า เฮ้ย เลิกทำคอนเทนต์เกี่ยวกับถ่ายรูปแล้วเหรอ แม่งมีแต่เกม เฮ้ยกับหนังอะไรเงี้ย เปล่านะ ยังไม่ได้เลิกทำคอนเทนต์นะ เพียงแต่ว่า อย่างที่บอกครับช่องผมมันเป็นช่องที่ค่อนข้างจับฉ่าย เราทำ ของเราไปเรื่อยอ่ะ เราทำอะไรอยู่ช่วงนี้ไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบไหนในช่วงนี้ เราก็จะแบบนำเสนอประมาณนั้นเผื่อมีคนสนใจ เผื่อมีใครชอบก็ดูไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปส่วนใครที่ไม่ถูกใจอันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆ คือถ้าเกิดสมมุติว่ามีคอนเทนต์ใดอยากจะให้พูดถึงก็สามารถ คอมเมนต์บอกมาได้นะฮะ เราจะได้ทำ นะบางทีมันก็ตันอ่ะ มันนึกไม่ออก มันจะมีอะไรมากเกี่ยวกับวงการถ่ายภาพ มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะไง ช่วงนี้ก็งานแต่งก็ไม่ค่อยมีเป็นเทศกาลปริญญา ซึ่งเราก็ไม่ใช่ช่างภาพสายปริญญาจ๋า พอช่วงหลังมาเราเฟดมาเป็นช่างภาพถ่ายงานแต่งเป็นหลักเงี้ย พอร์ตงานช่วงนี้มันก็จะเงียบๆของก็จะเต็ม shelf ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ประกอบกับฝนตกด้วยอ่ะ เราก็ไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายน้องๆนางแบบอะไรแบบเงี้ยไม่ได้นัดใครเพราะว่าเดี๋ยวเจอฝน ก็เลยต้องนี่แหละทำอะไรได้ก็น่าเล่นเกมนะครับ ก็เลยวันนี้จะมาคุยเรื่อง Black Myth Wukong นะ คือผมมองว่ามันเป็นเกมที่มีคนเล่นเยอะจริง แต่ว่าไม่ได้พูด จะบอกว่ามันไม่ได้พูดถึงในวงกว้าง มันก็พูดถึงในวงกว้างแหละเพียงแต่ว่าการเข้าถึงตัวเกมอ่ะ มันค่อนข้างจะจำกัด เพราะว่าด้วยราคาของตัวเกมค่อนข้างสูงเนาะ มันเลยทำให้บางคนเขารู้สึกว่า ส่วนหนึ่งคือไม่อยากเสียตังค์ ส่วนหนึ่งคือไม่มีตังค์เราก็รู้สึกเราก็เข้าใจได้ในส่วนนั้น ดังนั้นถามว่าเป็น กระแสไหม Black Myth Wukong สำหรับผมผมมองว่ามันเป็นกระแสนะ กระแสที่ ออกมาช่วง 1-2 เดือนแรก อันนี้รู้สึกเดือนนี้เป็นเดือนที่ 3 แล้วมันออกมาเดือนสิงหา ก็ยังคงมีคนทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะสำหรับ Black Myth Wukong จริงๆก็ไม่ได้ไม่คิดจะซื้อนะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะซื้อ เราก็แบบช่างจิตช่างใจอยู่ แล้วมันช่วงจังหวะมันว่างพอดีอ่ะ เราก็แบบ วันเกิดไง วันเกิดของขวัญวันเกิดปีนี้ละการหาข้ออ้างในการจะเล่นว่างั้นเถอะ ช่วงแรกที่เล่นบอกเลยครับว่า โอ้โห น้ำตาจะเล็ด คือโอเคผมเป็นคนเล่นเกมตั้งแต่เด็ก สมัยไอ้เครื่องม่วงๆอ่ะซูเปอร์มาริโออ่ะสีม่วงยังจอยยังไม่มีปุ่มเทอร์โบเลยปี 2530 อ่ะ พูดเหมือนแก่มาก 2530 ก็ประมาณ 4 ขวบเนี่ยผมเริ่มเล่นเกมประมาณ 4 ขวบ เกมแรกๆที่เล่นก็แน่นอนมาริโอ คอนทรา ล็อกแมน ล็อกแมนนี่ชอบมาก เกมพวกนี้มี pattern อย่างอะไรอะเกมแม่ผมชอบเล่นเกมแมปปี้อะเป็นไอ้หนูหนูโดดดึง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 อะแม่ผมชอบมากเล่นเล่น จะบอกเล่นตั้งแต่ ตั้งแต่เท่าไหร่ผมนอนอ่ะ 2-3 ทุ่มอ่ะบางทีหันมองนาฬิกาที่ตี 3แล้วเงี้ยไม่ได้นอนไม่ได้หลับเช้ามาขายก๋วยเตี๋ยวต่อเมื่อก่อนแม่ผมขายก๋วยเตี๋ยวพอมายุคหลังๆพอเริ่มมาเป็นเครื่อง PlayStation ผมจะไม่เล่นเครื่อง Super Famicom อะไรกลุ่มนี้ที่เสียบแผ่น floppy disk พวกนี้ผมไม่ได้เล่นเพราะว่า มันเป็นรอยต่อซึ่งเราไม่มีโอกาสได้ไปร้านเกมพอมาสักประมาณม.1 ม.2 เนี่ย ร้านเกมเริ่มมีเครื่อง Play เราก็เล่น PlayStation ทีนี้เราก็เริ่มหลากหลายแล้วเริ่มเป็นที่รู้จักกับเพื่อนๆเริ่มแม่ก็ซื้อเครื่อง Play มาให้เล่นที่บ้านก็เล่นอยู่ช่วงนึงก็ไปเล่นบ้านเพื่อนมันกว่าก็จะเป็นแก๊งสาวกวินนิ่งอะไรแบบเนี้ย ก็ประมาณนั้นเราก็จะโตมากับกลุ่มวินนิ่งพอเข้ายุค Play 2ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเราก็เริ่มมหาลัยเราไปเล่นเกมออนไลน์แทน อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งที่ผมเล่นมาตลอด คือยุคที่ผมอยู่อ่ะถ้ามันเป็นยุคที่มันมีการ cast เกมผมก็คงได้ทำกับเขาไปแล้วนะเน็ตรายเดือนเพิ่งจะมีแค่1เมกเงี้ยประมาณมหาลัยปี2ปี3แล้วอ่ะถึงจะมีเน็ตเมกให้ใช้อ่ะรายเดือนเน็ตเมกอ่ะที่จะไม่ต้องไปแบบต่อกับโมเด็มแบบไป ต่อแต่อะไรเงี้ยไม่ต้องแล้วนี่เป็นเน็ต1เมกช่วงนั้นก็ Ragnarok Rag ก็ไม่เท่าไหร่ Rag ไม่ค่อยได้อินจะไปอินกับ TS ออนไลน์แล้วก็ ไล่มาเรื่อยๆตีปังย่า อะไรก็ว่ากันไปนะ นั่นคือยุคหนึ่งที่เราเล่นเกมแล้วตอนหลังมาก็คือไม่เล่นออนไลน์แล้วเต็มที่ก็เล่น ROV แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก PES อะในคอมอะPS PES แล้วก็พวกอะไรอะ Resident Evil พวกเนี้ยเราก็จะเล่นอยู่ประมาณโซนๆนี้แหละเล่นมาเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้ออกตัวแล้วเราไม่ได้ cast อะไรประมาณนี้นะเราก็เล่นของเราไปเฉยๆ ทีนี้พอมาถึง Black Myth Wukong มันเป็นสไตล์เขาเรียกว่าเกม Souls อะ ซึ่ง มันเป็นเกมที่ต้องใช้ทักษะในการหลบในการตีในการเปลี่ยน skill เพื่อจะสู้การ re skill เพื่อจะสู้ การหาเทคนิคในการต่อสู้อะไรประมาณนี้ซึ่งเอาตรงเราเป็นสายที่มันอายุเรารู้สึกว่าเราอายุเยอะแล้วอ่ะการจะมาดักจังหวะอะไรแบบกดปุ๊บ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 แบบประสาทสัมผัสแบบ ไวๆเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ใช่ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แบบคล่องขนาดนั้น ณตอนแรกที่เปิดเกมขึ้นมาเล่น แค่ chapter แรกแค่นั้นแหละก็ท้อแล้วนะโอ้โหเมื่อไหร่จะผ่านไอ้หลวงจีนบ้านี่ที่หลวงจีนสีทองทองไอ้หลวงจีนทองไม่เท่าไหร่ ไอ้หลวงจีนตัวแรกอ่ะไอ้ตัวสีน้ำเงินอ่ะบอสตัวที่มันจะต้องเจอบอสที่เป็นบอสแรกนะบอสฝึกหัดที่จะได้พลังที่จะได้มนหยุดนิ่งมานั้นบอสที่หนึ่งต่อมาก็ไปตีหมาไฟหมาไฟกับบอสสองแล้วก็ไอเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นบอสกลางทางอ่ะไอหัวโมงดินอ่ะโอ้โหไอเนี่ยกว่าจะผ่านโอ้พระเจ้าพอผ่านมันได้ไปเจอหมาหมาก็โอเค ไม่เท่าไหร่เจอหมาเสร็จเจอ อะไรไอตัว อะไรกวนจื่อเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนปล่อยพิษปล่อยงูไอ้นี่ก็ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ไปหนักอีกทีนึงก็เจอไอ้งูสองมันจะมี2เฟสไอ้งูนี่ก็หนักกว่าจะผ่านไอ้งู แล้วก็ไปเจอ ไอ้หลวงจีนทองเพราะมันต้องเคาะระฆัง3ทีใช่ไหมว่าจะเข้าไปในมิติหลวงจีนทองไอ้หลวงจีนทองนี่ก็โอ้โหเมื่อไหร่มันจะผ่านวะแล้วมันมีเพิ่มเลือดด้วยมันต้องไปดักตีมันไอ้เนี่ยไอ้ดักตีลูกศิษย์วัดเพื่อไม่ให้มันกลายเป็นเลือดไปเติมให้ไอ้นั่นเพราะว่าถ้าเลือดมันเต็มอะลงมาแม่งเหมือนเริ่มสู้ใหม่อะ พอมาเลือดครึ่งหลอดปุ๊บมันจะมีตัวเนี้ยไปเดินให้มันดูดเลือดเข้าไปเราก็แบบโอ้โห ต้องไปดักตีแล้วเราก็ตีไม่แม่นพอเราเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานใช่ไหมมันจะต้องแบบบังคับจอยสองไอ้เนี่ย สองอันเนี้ย เนี่ย อันนี้หมุนเดินอันนี้หมุนตี เราก็แบบโอ้มือซ้ายมือขวาอะไรวะเนี่ยงงไปหมดมันก็เลยทำให้ ไม่ค่อยถนัด เริ่มแรกก็ไม่ค่อยถนัดเราก็โอ้ยมันจะผ่านไหมเนาะจะผ่านไหมเนาะ อ่ะ พอผ่านไอตัว หลวงจีนนั้นมาได้ได้ผ้าคลุมกันไฟมาแล้วอ่ะปุ๊บ ก็ไปเจอบอสล่างบอสตัวแรกก่อน บอสหลักตัวแรกร่างคนก่อน ก็ไม่เท่าไหร่ พอไปเจอบอสหมีไฟเข้าไปแล้วนะโอ้โห เมื่อไหร่กูจะผ่านเนาะ กูซื้อมาทำไมวะเกมนี้โอ้ มันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินตีก็ไม่ค่อยจะเข้าเลย อ่ะก็ท้อใจอยู่ก็เล่นไปจนผ่านฟุกผ่านผ่านเว้ย ทีนี้พอเข้า chapter 2ก็รู้สึกว่าบอส chapter 2ไม่ได้โหดมาก ไอ้หนูสุดท้ายอ่ะไอ้บอสหนูใหญ่ไอ้มอสหนูเหลืองอะไรที่เขาตีกันลำบากลำบากเอ้ยผมตีแป๊บเดียวตาย ผมไม่ได้แบบตายตายฟื้นตายฟื้นบ่อยๆเหมือนคนอื่นเขาแถมเราไม่มีกระดิ่งไอ้นี่ด้วยอ่ะ กระดิ่งอะไรวะ กระดิ่งที่มันไว้สำหรับกันลมอ่ะกระดิ่งกันลมเราก็ไม่ได้มีแต่ด้วยความที่ เราตายบ่อยตั้งแต่ chapter แรกๆเวลเราก็ขึ้น <laughs> เวลเราขึ้นมันก็เหมือนกับว่ามันก็ง่ายขึ้น chapter 1 chapter 2อ่ะแล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆก็ยังไม่รู้สึกถึงความยากของเกมเท่าไหร่นะก็ยังแบบเอ้ยโอ้โหผ่าน chapter 1มาได้โล่งเลยเว้ย จนกระทั่งเริ่มมา หนืดมาเหนื่อยตอนเริ่มตีเปื้อยไก่เอ้าเลือดหมดทำไมไม่ตายวะ มันจะมีช่วงหนึ่งเปื้อยไก่แปลงร่างแล้วมันจะเป็นอมตะก็ตีไม่ตายจนกว่ามันจะกลับไปเป็นร่างหมูป่าแล้วทุบมันถึงจะตาย แล้วก็อยู่หมูป่านั้นนะเพราะว่ามันไอ้นี่ด้วยมันอยู่ในโคลนมันหนืดมันไม่สามารถโดดหลบได้คล่องมันก็โดนบ่อย ไอ้ตือป้อยไก่จบไปก็ไม่เท่าไหร่ จนกระทั่งไปเจอ ไอ้บอสแมงป่องไอ้เต๋าร้อยตาเต๋าร้อยตาโอ้โห ทำไมไม่ผ่านทันทีวะพอมันเปลี่ยนมิติแล้วแม่งสู้ไม่ได้ ก็เลยไปเปิด YouTube ดูอ๋อมันต้องไปเอาเข็มมาก่อนถ้าไม่เอาเข็มมามันจะผ่านไอ้เต่าร้อยตาไม่ได้โอเค ก็ไปตีไก่ไอ้ที่อะไรอะไร อะไรม่วงม่วงอะเมฆม่วงอะหมู่บ้านเมฆม่วงอะ ก็ไปตีไก่ว่าเมฆม่วงไอ้ไก่แม่งก็ตายยากโอ้2 phase อีก โอ้ยเนาะ อยู่นานเลยอะคือผม ตัว save แรกที่ผมเล่นนะ save แรกที่ผมเล่นมันเล่นไปทั้งหมด175ชั่วโมงอ่ะ แต่มันจบไป5รอบนะแต่ว่ามันใช้เวลาในการเล่น175ชั่วโมง ผมจบไป5รอบเวลตันที่342อ่ะ ก็กว่าจะจบ chapter กว่าจะจบตรงนั้นน่ะกว่าจะไปตีไก่ตายอ่ะตีจนท้อตีอยู่2วันน่ะ ตีไก่อยู่2วันพอตีไก่ชนะถึงได้ไป สู้กับเต่าร้อยตาแล้วก็ชนะเต่าร้อยตามาเดี๋ยวก่อน chapter 4 4เต่าร้อยตา chapter 3มันในนี่ chapter 3เป็นคิ้วเหลืองchapter 3คิ้วเหลืองพูดผิดขอโทษทีฮะคิ้วเหลืองไม่มีปัญหา1 2ไม่มีปัญหา2 3ไม่มีปัญหา2 3ไม่มีปัญหาไปเริ่มยากอีกทีสำหรับผมคือ chapter 4ที่เป็นรังแมงมุมรังแมงมุมก็เริ่มยากตอนที่ตีกระตือโป๊ยก่ายแหละ ทีเนี้ยพอเราผ่าน เราทำ quest มังกรด้วยใช่ไหมมังกรตัวที่1อยู่ chapter 1ก็ไม่เท่าไหร่ตัว2เนี่ยถ้าสู้เลยอ่ะลำบากต้องผ่านไปก่อนเก็บเวลเยอะๆก่อนให้มันมีท่า กระบองให้มันเยอะขึ้นหน่อยแล้วก็กลับมาตีง่ายขึ้น ส่วน chapter 3ที่เป็นหิมะก็ไม่เท่าไหร่มังกรตัวที่3ก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอตัวที่4อ่ะ ไอตัวเนี้ยณตอนนั้นนะ ผมเล่นจนจะจบแล้ว ก็คือพอเข้า chapter 5 chapter 5เป็นไอพวกไฟอ่ะกระทงกระทิงพวกเนี้ยไม่ยากแป๊บเดียวจบ มีความรู้สึกว่า chapter 5สั้นมาก แต่มันจะไปหนักตอน4อ่ะ4ตอนเต่าร้อยตาถ้าเต่าร้อยตามันสู้ไม่ได้ต้องไปตีไก่ไก่ก็ยากร้อยตาแม่งก็ไม่ยาก <laughs> ติดอยู่ตรงนั้นนะพักใหญ่พอผ่านนั้นมาเข้า chapter ก็เข้า chapter 5ก็ไม่เท่าไหร่ก็เฉยๆก็พอเล่นได้สนุกดี ถึงรถเข็นมันจะระเบิดแรงหน่อยนะก็ไม่เท่าไหร่ พอจบ chapter 5ก็โอเคเข้า chapter 6 chapter 6ทีนี้ เราก็ไปดูทำไมเราไม่เจอ ไอ้เออหลางนาทีล่ะอย่างเงี้ยถึงบอสตัวสุดท้ายเนี่ยก็แบบโอ้โหกว่าจะผ่านอ่ะคือตีแล้วตีอีกตีจนท้อตีอยู่2วันอ่ะ ตีจนท้อ เก็บเวลมาตีตีเสร็จเก็บเวลเก็บเวลมาตีตีเสร็จเก็บเวล ตีจนท้อเราก็ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ ก็เลยเอางี้แล้วกันไปตีมังกรสลับกันอยู่แค่นี้ตีมังกรตีบอสตีมังกรตีบอสมังกรตัวสี่ก็ยังฆ่าไม่ได้ แล้วก็ ไปดูว่าจะทำยังไงให้เจอเออหลาง ก็เลย ไปตีเออหลางด้วย <laughs> <laughs> ตีเออหลังหลังไม่ผ่าน ตีบอสก็ไม่ผ่าน ตีมังกรก็ไม่ผ่าน อยู่อย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ย ตีบอสตีมังกรตีเออหลังตีบอสอยู่2วัน ตีก็อยู่แค่เนี้ย เวลก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บเวลสู้ไม่ได้ก็เก็บเวลเดินไปทำ quest ตามทางอะไรก็ได้ เก็บของเก็บเวลไปเรื่อยๆมันจะมีจุดเก็บเวลอ่ะที่มันจะให้เราใช้ตัวหนูระเบิดอ่ะไประเบิดเอาระเบิดตรงรังใหม่แล้วมันจะได้ ค่าเลเวลเพิ่มอ่ะเคลียร์รอบแรกอ่ะผมน่าจะได้ชัดน่าจะได้อยู่ประมาณ140 140 150เลเวลอ่ะประมาณนั้น คือเก็บอยู่นานตีอยู่นะเพราะเราไม่เก่งไง เราก็เล่นมันอยู่นั่นแหละ จนผ่านมังกรก่อน ตีบอสมังกรชนะ ก็แบบอ่ะโอเคบอสมังกรผ่าน แล้วก็ไปตีเออหลางเออหลางนี่ยังไม่ตี ตีไม่ตายสู้ไม่ได้ ก็เลยไปตีบอส last boss ก่อน last boss โอเคกำลังนั่งกับตีตาปื้อๆโดนไปหมดแล้วชีวิตแม่งอะไรอยากอยู่ปุ้ง เอ้า ชนะ แต่ว่า เคลียร์รอบแรกอะยังไม่ได้ฆ่าเออหลาง เลยทำให้เราไม่ได้ตัวไอ อะไร relic เหรอรัดเก้าอ่ะNew Game Plus ก็เลยเล่นรอบที่สองก็โอเคไปฆ่าเออหลางถึงได้ตัวนี้มา พอขึ้นรอบสองเริ่มง่ายขึ้น เราก็เข้าใจว่า พอเรา New Game Plus อ่ะแล้วมันจะง่ายขึ้นเพราะของเราเริ่มครบทุกอย่างเรามี มอนตัวแรกเปิดมายังไงก็ต้องตีตายปรากฏ เอ้า แม่งลดเท่าเดิม เฮ้ยเดี๋ยวพลังกูเลเวล100กว่าแล้วนะทำไมกูตีมอนยังเข้าเท่าเดิม เอ้า สรุป New Game Plus มันก็ plus ตัว monster ให้เก่งขึ้นด้วยแต่จะบอกว่า plus 2อ่ะ ไม่ยาก plus 2นี่ถือว่าง่าย ความรู้สึกว่า plus 2ง่ายกว่าครั้งแรกที่เราเล่น เราก็เล่นจนจบ รีนิว New Game Plus 2เราจบ เราก็โอเค ของเราเริ่ม full นี่ลง relic ได้แล้ว ทีนี้ ก็เริ่มเก็บ achievement ให้มันครบ 100%พอเป็นตัวNew Game Plus 3ก็ไปไล่ตีของที่เราไม่ได้ drop อ่ะก็พวกหลังตะตีหลังตะขาบอ่ะตีหลังตะขาบเพื่อเอาปลอกแขนอ่ะนั่นก็ ตีหลังตะขาบเพื่อเอาปลอกแขนก็ไปนั่งไล่เก็บจนได้ achievement 100%พอได้ achievement 100%ก็โอเค ทุกอย่าง จบบริบูรณ์ก็ New Game Plus 4 New Game Plus 4 แล้วก็เล่นไปให้มันจบกะว่า New Game Plus 4 เนี่ยมันต้องง่ายกว่า 3 กว่า 2 แล้วล่ะ เพราะทุกอย่างมันครบแล้ว achievement เต็มแล้วปรากฏมันยากขึ้นเรื่อยๆ มันยากในความหมายคือยากกับพวกกิกกี้นะกิกกี้มันยากขึ้น แต่พอมาเป็นพวกมอนพวกบอสอ่ะไม่ได้เก่งขึ้นอย่างที่เราคิดบอสก็เฉยๆแต่ บอสอ่ะรอบแรกๆอ่ะยากกว่ารอบหลังๆ แต่เป็นพวกแบบว่าพวกกิกกี้ตามทางอ่ะมันเก่งขึ้น บางทีโดนกิกกี้ตีตายภายในแบบ มันยิงธนูไฟอ่ะ ปุ้ม ตาย เอ้า กิกกี้แม่งยิงแรงมากทั้งที่แบบใส่ชุดกระทิงใส่ของป้องกันพลังป้องกันเพียบเลยนะแต่แป๊บเดียวตายแต่ว่าบอสไม่เท่าไหร่บอสอาจจะทุบแรงขึ้นแต่ว่าความเหนียวของบอสไม่ได้เพิ่มขึ้นบอสก็ตายง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วสุดท้ายก็จบ4พอขึ้นรอบ5เนี่ยตอนนี้พอรอบ5ผมยังคาอยู่ chapter 2ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าโดนธนูไฟยิงแป๊บเดียวแม่งก็ร่วงแล้วอ่ะก็เลยแบบไม่ไหวเว้ยยิ่งเล่นยิ่งยากกลับไป new game ธรรมดาดีกว่า new game เรารู้สึกว่าโหนี่ขนาดเลือดเราแม่งเต็มแผงอ่ะโดนยิงทีเดียวแม่งจะตายแล้วเราเกิดความทรงจำไปแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวโดนนิดเดียวแม่งก็จะตายแล้วไอ้หลอดสั้นๆนิดเดียวของ new game ของเกมและของการเริ่มต้นเล่นใหม่มันจะสั้นนิดๆเนี่ยมันจะขนาดไหนวะปรากฏอ่ะพอเราเริ่มเล่นใหม่ ก็ปกติไม่มีอะไรแน่นอนผมซื้อเป็นตัว deluxe มันก็จะมีชุดให้มีกระบองให้มีตัวป้ายกับ save แล้วก็มีกระดิ่งวิ่งเร็วแล้วก็ชุดที่มันจะเพิ่ม ค่าประสบการณ์นะแล้วก็โอเค เริ่มใหม่แล้วก็เล่น ปรากฏตีแม่งเท่ากันเลย ดีไม่ดีตีสองทีตายตีสองสามทีตายอ่ะในขณะเดียวกัน New Game Plus อ่ะตีสองสามทีสองสามทีไม่ตาย บางทีต้องแบบหมดชุด combo ถึงตายก็มีแต่พอมาเป็น New Game ธรรมดาป๊กป๊กป๊กอ้าวตายป๊กป๊กป๊กอ้าวตาย เราก็เล่นไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่า เอ้ามันมี Easy Mode ด้วยเหรอ <laughs> พอเราจบไป5รอบอ่ะ พอเราเล่นจบเกมไป5รอบอ่ะแล้วเรากลับมาเล่นใหม่กลับรู้สึกว่าเฮ้ยมัน Easy Mode หรือไงวะ มันมี Easy Mode มันง่ายจัง มันง่ายขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนเริ่มเล่นเราโคตรยากเลย เราพอแต่ว่า skill อ่ะมันก็ต้องมานั่งไล่เก็บใหม่เหมือนเดิมนะ แต่รู้สึกว่า New Game รอบนี้มันง่ายขึ้น มันตีมันเติมมันหลบมันคล่องแคล่วมันเอ้าสรุปนี่เราเก่งขึ้นนี่หว่า เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราเก่งขึ้นเว้ย แต่พอเราเล่น New Game ที่แบบเริ่มต้นใหม่จริงๆปรากฏว่าผมเล่นแป๊บเดียว เล่นแป๊บเดียวผมก็ผ่านตัวครั้งแรกครั้งแรกเสร็จเราก็ New Game Plus ครั้งที่2 New Game Plus ครั้งที่2ก็คือคลิปที่ผมตัดใส่ใน YouTube ที่ท่านได้ดูกันก็คืออันนั้นคือ New Game Plus 2จากการเล่นNew Game ครั้งใหม่ใน save ใหม่ แล้วก็ทำเป็น Renew แล้วก็เป็น New Game Plus 2 แล้วก็อัดคลิปก็จะเห็นว่ามันง่ายเลยนะผมแทบจะไม่ต้องโดดหลบอะไรมากมายอ่ะคือเราก็มนบวกมนบวกมนบวกหวดบวกหวดบวกก็ใช้พวกไอ้อะไรไอ้ที่เรามีมนเอยเวทเอยที่เรามีทั้งหมดก็ใส่เข้าไป เต็มที่ที่จะแล้วก็มันจะมี skill พิเศษที่มันได้มาใหม่หลังจากที่เรา จบเกมไปก็คือตายแล้วเกิดไอ้ขนพิเศษอ่ะเกิดมันจะมีให้เลือกระหว่างขนพิเศษกับแยกร่างผมแน่นอนผมเป็นคนหลบไม่เก่งเรามั่นใจว่าเราตายบ่อยมนแยกร่างเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกแล้วก็รูปแบบการเล่นของเราก็คือเราจะไม่ค่อยเข้าไปที่ศาลเจ้าแล้วเลือกพักเพราะถ้าเกิดเราเข้าศาลเจ้าแล้วเลือกพักอ่ะมันจะทำการ reset monster ทั้งหมด เราต้องการแบบ เดินไปทั่วๆเดินแบบทีเดียวง่ายๆเพราะบางทีมันอาจจะมีวิ่งไปวิ่งกลับอย่างเงี้ยเราก็จะตีมอนทีเดียวให้มันจบพอเวลาเราได้บอสที่เป็น ลูกไฟฮะเราก็จะกินน้ำเต้าเพื่อให้เพิ่มมานาแล้วก็กินไฟเพื่อให้เพิ่มน้ำเต้าอะไรแบบเนี้ยเราก็จะวนๆอย่างเงี้ย จนถึงบอสบางตัวอย่างแมงมุมเงี้ยแมงมุมตัวแมงมุมม่วงอ่ะ บริหารผิดไปหน่อย <laughs> ไม่มีมานาเหลือก็ตึงหนึ่งเงี้ยเราก็ไม่เป็นไรแต่ยังดีไงถ้าเกิดเราตายอ่ะน้ำเต้ามันจะเต็ม มันก็อาศัยตรงส่วนนั้นไปแล้วก็เล่นจนมันจบเกมแล้วก็อย่างที่เห็น หวดกับตัว last boss ม้วนเดียวจบเลย4เฟส ตรงศาลเจ้าก็ยังไม่ได้แบบไปปักธูปเปิดเล่นใหม่ไม่มีนะ ก็ประมาณนั้น สำหรับ Black Myth Wukong ก็ตอนแรกอาจจะยากแต่ตอนหลังๆก็ไม่ยากแล้วก็ง่ายดีถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกนะทุกวันนี้ก็เปิดเล่นแต่ว่าก็เริ่มมีอาการเบื่อแล้วเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร <laughs> เพราะฉันก็ เอาจริงๆก็เล่นจบมาถ้าเทียบกันอ่ะ save แรกวิ่ง save แรกจบมา5รอบ save 2จบไป3รอบ8รอบแล้ว <laughs> ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว achievement ก็เต็ม100อ่ะ เต็ม100มาตั้งแต่24กันยาเหรอมันก็นานแล้วอ่ะ มันก็ทุกอย่างหมดแล้วไงไม่มีเหลืออะไรแล้วก็เลยแบบก็เล่นแก้เซ็งบ้างบางทีก็อยากจะทำคลิปอัดลงแต่ก็ขอบคุณนะที่มีคนมาเข้ามาดูคลิปที่ผมลงเอาจริงส่วนตัวไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งแต่ว่าเราก็จะเล่นสไตล์ประมาณนี้ถ้าคุณแบบดูคนเก่งอาจจะต้องดูช่องอื่นแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณไม่เก่งแล้วแบบจะทำยังไงให้ผ่านด่านก็ดูของผมก็ได้นะนี่คือสายด้น ด้นแบบหวดหวดมนมนหวดหวดมนมนหวดอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ชนะจบประมาณนั้นครับโอเคก็อาจจะ นอกเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะวันนี้มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ Black Myth Wukong เดี๋ยวยังไงคิดไว้แล้วล่ะว่าจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการแนะนำการถ่ายภาพก็เดี๋ยวจะทำเพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณ 20-23 ผมจะไปเหนือ ก็เดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์ที่เหนือ อาจจะได้อะไรน่าสนใจน่าสนใจมาฝากกันนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพูดถึงธี่หยดก็สำหรับ Black Myth Wukong ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้โอเคบ๊ายบาย
飛び込め海の色を変えろ泣くな私の夏空。